อศัตรูที่แล่นผ่านไปมาคิดว่าพวกเขาเป็นเรือประมง ผู้อยู่อาศัยแต่พวกเขาโชคดีแค่ไหน โจรสลัดตลกเหล่านี้รู้ว่าสมบัติของราชวงศ์ถูกเก็บไว้ที่ไหน และสร้างการเดินทางที่ตลกมากเพื่อค้นหาสมบัติเรื่องราวเริ่มต้นด้วยแชมเปี้ยน ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ข้างต้น เตรียมที่จะเอาชนะและยึดครองอาณาจักรเกาหลีที่ล่มสลายใช้โอกาสนี้นายพลคนหนึ่งได้ฉกทรัพย์สินของเขา ราชวงศ์นำมันขึ้นเรือและหนีไปทะเลไม่นานต่อมามีเรือลำหนึ่งจมเหลือเพียงไม่กี่ลำหรือแซงทำเป็นตายนอกชายฝั่งโชคดีที่มีเรืออีกลำแล่นผ่านมาช่วยชีวิต ซึ่งเป็นเรือเดินเรือ เพราะเธอเป็นผู้นำเห็นสาวสวยตัวเอกชาย จึงกลืนน้ำลายของเธอทันทีแม้ว่าเธอจะเป็นโจรสลัดก็ตาม เป็นเวลาสามเดือนแล้วฉันยังไม่ได้ขโมยอะไรมาทั้งเดือนฉันกินแต่ปลาแห้งกับปลาหมึกย่างดังนั้นทุกคนจึงโลภมัน เมื่อเขาหิวเขาบังเอิญเห็นเรือบรรทุกสินค้าแล่นผ่านทั้งกลุ่มตะโกนอย่างมีความสุขและเตรียมรีบ การปล้นตัวเอกชายชาวกัมพูชาในอดีต ซึ่งเป็นดาบเล่มแรกในที่สุดก็มีโอกาสแสดงความสามารถของเขา แต่เมื่อพวกเขากระโดดไปที่เรือศัตรูทั้งกลุ่มก็ตกลงไปในน้ำด้วยความมึนงงทำให้โจรสลัดมีความสุข โกมุชียิ้มด้วยกรามยังคงต้องการแสดงผลลัพธ์ของการช่วยให้เพื่อนร่วมทีมของเขาล้มดาบ ดังนั้นเขาจึงเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่เพื่อต่อสู้กับศัตรูเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ดูไม่ดีนายพลโจรสลัดหญิงก็ตกตะลึง ความหนาของพื้นช่วยโยนดาบให้นักสะสมแต่น่าเสียดายที่มันโดนนกเพื่อดูการแสดงดาบครั้งแรก เป็นอย่างไรอะไร เสือมีปีกมากขึ้นและร่อนผ่านศัตรูสองสามสิบตัวที่เบาเหมือนอาหารขนนกสีชมพูหนึ่งทำลายเกมทั้งหมด ประเทศของเราเป็นดาบก้าแรกโจรสลัดหญิงที่ขโมยเรือคิดว่าจะมีอาหารที่ไม่คาดคิด มีรายงานว่าไม่มีชิ้นเนื้อทำให้โจรสลัดไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่อีกต่อไปในขณะนี้หนึ่ง เขาขอชีวิตและบอกว่าเรือลำนี้มาที่นี่เพื่อหาสมบัติและเด็กชายก็แสดงแผนที่โกดังให้กลุ่มดู เลือดของราชวงศ์เกิดขึ้นทันที และโจรสลัดก็เศร้าที่ต้องไปตามหาสมบัติด้วยทองคำจากนั้นพวกเขาจะมีอิสระที่จะซื้อมัน แต่เมื่อพวกเขายังศึกษาแผนที่ของเนินหัวหนาวจู่ๆพวกเขาก็เห็นวัวตัวหนึ่ง ตอนนั้นเนื้อวัวร่อยที่สุดและสมบัติใดๆก็ต้องถูกทิ้งไว้เบื้องหลังดังนั้นฉันจึงรวบรวมมันไว้กับเขา ฉันรีบขึ้นไปโดยไม่รู้ว่ามีฝูงวัวบ้าวิ่งเข้ามาหาฉัน จุลภาค ฉันถูกฝูงโยนลงไปในเหวแบบนั้น เป็นความจริงที่ชีวิตไร้ประโยชน์ความตายก็ไร้ประโยชน์แต่โชคดีที่ข้าวโมจิยังติดอยู่บนหน้าผาได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังพบงาช้างสำหรับวาดแผนที่ขุมทรัพย์แต่ในเวลานี้โจรสลัดหญิง โกรธเพราะกุคีกระทำตามอำเภอใจภูเขาไม่มีเสือสองตัวโจรสลัดกลุ่มหนึ่งมีสองตัว หลิงเหอยังตกลงที่จะเป็นรองนายพลไปมูชีและขอให้พี่น้องที่ติดตามฉันอยู่ต่อ ใช่ด้วยเหตุนี้รุ่นน้องทุกคนจึงทิ้งไว้กับเขาเป็นความจริงที่ไอ้พวกนั้นมีความหมายกับเขา พี่ชายที่สนิทที่สุดก็ออกจากกุจิเช่นกันในอีกด้านหนึ่งเรามีนักฆ่าสุดยอดที่สามารถบอกคุณได้ในฐานะเจ้าแห่งดาบเขาต้องการนำนายพลที่ดื้อรั้นเพื่อค้นหาสมบัติของราชวงศ์เมื่อเขาพบมันแล้วเขาจะมีเงินสร้างอาณาจักรเล็กๆในด้านนี้ของโจรสลัดที่กำลังเลี้ยงบนเรือรอมโอชินั่งกินเห็ดคนเดียวบนเกาะอย่างโกรธแค้นแต่เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นโจรสลัดหญิงก็รู้ว่าเห็ดตัวไหนเมื่อถามว่ามันหายไปหรือเปล่าเธอค้นหาเป็นเวลานานเพื่อหาโกมิวทรีซ่อนตัวอยู่ในบ้านว่างเปล่าแต่เธอก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเก็บมันไว้เช่นกันปรากฏว่าฝ้ายได้ร่วมมือกับหัวขโมยแต่ปลาไหลไล่เธอสามรับไป เมื่อขึ้นไปบนยอดเขาและเขาอยู่ในเรือเพื่อครอบครองบ้านช้างทำไมถึงมีผู้ชายไร้เดียงสาขนาดนี้ม็อกเจนำรถมาที่เมืองเพื่อขายให้เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาได้พบกับหัวขโมยสุดยอดแต่ยังไม่คาดคิดญี่ปุ่นรวมถึงอุจิได้นำโจรสลัดหญิงมาจับคนสามคนที่ผูกติดกับเสากระโดงกลับคืนมานายพลหญิงกรุณาสั่งให้เพชฌฆาตตัดศีรษะของเขาเป็นตัวอย่างในขณะนี้นักสะสมการลอกคราบตะโกนว่าถ้าเขาเก่งออกมาก่อนแต่แท้จริงแล้วเขาเตรียมตัวมานานแล้วเหวี่ยงเชือกขึ้นไปที่ด้านบนของเสาโจรสลัดหญิงที่รออยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าไม่คาดคิดเก็บโมจิเบาๆในใจช้างและบอกจองเชื่อในคอจะได้รับตอนจบที่ชาสามคนต้องทำงานเป็นแรงงานทาสใต้ดาดฟ้าอีกครั้งรองนายพลเขียนผ่านงาช้างมันเป็นรหัสแต่มีเพียงนายพลระดับสูงเท่านั้นที่สามารถอ่านและถุงเท้าได้เทียนโกมุชิเคยเป็นนายพลดังนั้นเขาจึงสามารถอ่านได้โดยชี้ไปที่สถานที่ที่มีวังวนใต้ดินนั่นคือทั้งหมดความร้อนจากไปทันทีมาถึงลุ่มน้ำของแม่น้ำใต้ดินอย่างรวดเร็วในด้านนี้นักฆ่าทำการเป็นกษัตริย์ยังพบเบาะแสและนำทหารทันทีเมื่อมาถึงสถานที่นี้กลุ่มโจรสลัดก็รุกคืบและในบริเวณน้ำวนแต่ละคนถือบอลลูนเพื่อรับความกล้าที่จะดำน้ำลึกน้ำวนก็ดึงทุกคนใต้เนินดินด้านหลังของแขนขาที่โชคไม่ดีจมน้ำตายและหายใจไม่ออกในฤดูร้อนจองรีบว่ายน้ำไล่ตามทันเวลาเพื่อดึงเขาขึ้นใช่การหายใจเทียมแต่ไม่คาดคิดฉันจงใจทำสิ่งต่างๆเพื่อจูบสาวๆอย่างรวดเร็วโจรสลัดทั้งกลุ่มดำดิ่งลงไปในถ้ำที่พวกเขาทำลายไม่มีทางออกเลยมีเพียงการออกหนังกราบเท่านั้นที่พบว่ามีลมกระโชกแรงเขาจึงจากไปผู้นำต้องรู้วิธีใช้สมองของเขาเพื่อฟังชื่อรองนายพลรู้สึกคันตาดังนั้นเขาจึงขอระเบิดฆ่าตัวตายผลที่ได้จะถูกโยนสำหรับแมลงวันที่มีรูพรุนผ่านเมมเบรนด้านหลังซึ่งเป็นทางเดินเล็กฮ่าฮ่าสิ่งนี้นำไปสู่โกดังที่เต็มไปด้วยก้อนเงินภายในแต่เมื่อบอกว่ามีแต่เงินมันไม่ใช่โกดังวัวเพราะตามตำนานเล่าว่าที่นี่ต้องมีทองคำหลายสิบตันเขาอ่านธงแปลกๆมัน ทุกวันมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นมือสังหารที่อยู่ด้านบนที่ใช้ตัวเองเพื่อทำลายมันอย่างรวดเร็วพวกเขายังใช้เส้นทางเล็กๆสู่แมกนีเซียมใช้ประโยชน์จากเวลานี้พวกเขาได้จดจำธงแปลกๆของทั้งสองฝ่ายเช่นกันเมื่อรีบเข้าสู่สนามรบเทคนิคดาบโกมอชีอันทรงพลังได้ครอบงำกองทัพศัตรูอย่างกระทันหันในเวลานี้ด้วยสายดาบในที่สุดเขาก็เคลื่อนไหวและเขาก็ทำร้ายแคมพูเชียและนายกรัฐมนตรีในเวลานี้ตกอยู่ในฤดูร้อนและจองเป็นลมเพราะน้องสาวอยู่เพื่อต่อสู้กับมือสังหารเพื่อก้มลงอดีตนายพลหญิงต่อสู้อยู่พักหนึ่งแล้วเขาก็เห็นใบหน้าของนักฆ่าอย่างชัดเจนปรากฏว่าเขาเคยทำมาก่อนนายพลจ้างกูจิแต่เพราะเขาโหดร้ายมากเขาจึงฆ่ากองทัพของตัวเองเพื่อไม่ให้เขาเนื่องจากความก้าวหน้าที่กามิวชีไล่ตามเขาและกลายเป็นคนพยาบาทโมจิรู้ว่าเขาต้องการสมบัติดังนั้นเขาจึงโยนดาบออกมาแล้วผลักมันออกไปถังเงินลงไปในทะเลจับเชือกด้วยมือข้างหนึ่งเพื่อให้ถังเงินถูกลากออกไปพร้อมกันหรือนางได้นำมันออกมาแล้วโดยปกติจะรอให้โจรสลัดบนเรือดึงถังเงินขึ้นแต่เขาห้อยอยู่ด้านล่างน้ำมันหมดด้านหลังของแขนขาสัมผัสริมฝากองเขาทันทีเพื่อเบี่ยงเบนอากาศไปยังน่าเสียดายที่ในเวลานี้วานตัวหนึ่งถูกอจับอยู่ในเชือกสีเหลืองดึงเรือโจรสลัดคว่ำขึ้นสู่ท้องฟ้าในท้ายที่สุดมันแข็งแกร่งมากจนเชือกแห่งคุณธรรมและประวัติศาสตร์ดำเนินไปอย่างเต็มที่จู่ๆผู้นำก็ยิงขึ้นไปในอากาศและวานก็พ่นเสียจองตามเขาออกมาเช่นกันฝนปลาตกลงมาที่ด้านข้างของฆาตกรที่อยู่ในถ้ำเพื่อรับธงนั่นคือแผนที่โดยละเอียดของสมบัติผู้นำหญิงเริ่มหมกมุ่นอยู่กับการจูบของกัมพูชาแต่ยังไงก็ตามคุณยังต้องหาสมบัติก่อนและถ้าคุณต้องการหาสมบัติคุณต้องมีธงนั้นหรือมักส่งผ่านธงดังนั้นจำไว้ให้ชัดเจนว่าธงบ่งบอกว่าคุณต้องไปที่เกาะสายฟ้าครึ่งทางเมื่อพวกเขามาพวกเขาก็ตายเท่านั้นแต่ไม่มีใครกลับมาในเวลาเดียวกันมือสังหารก็ขึ้นเรือด้วยปืนวิเศษชายที่เพิ่งติดตั้งใหม่ก็มุ่งตรงไปยังเกาะเช่นกันด้านนี้ตาข้างเดียวไม่ได้พูดว่าฟ้าผ่าอย่างแน่นอนแม้ในที่สุดคุณก็สามารถเป็นผู้นำโจรสลัดได้กัปตันต้องตกเป็นทาสใต้ห้องโดยสารของเรือม็อกเจและผู้นำก็เริ่มตะโกนด้วยความโกรธแค้นโจรสลัดต้องนำไวน์และไก่มาที่ก้นบ่อมิฉะนั้นจองแสดงความสามารถของเขาในการทำสลัดปลาเป็นอาหารที่น่าขยะแขยงที่สุดในโลกที่จะเก็บอุ้ยเพราะความรักยังอร่อยมากดังนั้นเธอจึงทำได้โมจิเลี้ยงข้าวในตอนเย็นโมจิพาเธอขึ้นไปที่หอคอยดวงจันทร์เพื่อสารภาพความรักแต่คอของเธอยังคงสำลักใส่คำพูดที่เขาต้องกลืนในเช้าวันรุ่งขึ้นเรือของโจรสลัดก็มาถึงเขตอันตรายพายุลูกใหญ่ตามด้วยฟ้าร้องเต็มท้องฟ้าฟ้าผ่าทำให้ใบเรือติดไฟ คลื่นทะเลต้องกระตุกเล็กน้อยจนถึงระดับ สิบห้า ทำให้ทุกคนบนเรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง มันกินเวลาแบบนี้เป็นเวลานานทุกคนต้องต่อสู้อย่างสุดกำลังหลังจากลมพัด ในที่สุดเมฆก็ผ่านไปและด้านหลังพายุคือท้องฟ้าที่สว่างไสวที่ปรากฏขึ้นด้านข้าง อันที่จริงมันเป็นเกาะสมบัติของราชวงศ์กลุ่มใช้เรือลำเล็กไปที่เกาะทันทีทุกคนเฝ้าดูจ้องมองเพราะตอนนี้เขาเป็นกัปตันเรือทุกคนกำลังรอคำสั่งให้เข้ามุมฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ด้วยเหตุนี้เขาจึงทำให้ทุกคนขุดทั้งเกาะเพื่อค้นหาสมบัติในขณะเดียวกันนักฆ่าก็ค้นหาสมบัติ เมื่อมาถึงทางตอนใต้ของเกาะพวกเขารู้จักสมบัติบนยอดเขาตามแผนที่บนธง เมื่อให้ความสนใจกับฟ้าผ่าอย่างต่อเนื่องณจุดหนึ่งเขาเดาได้ทันทีว่าร้านทองคำอาจอยู่บนยอดเขา เขาตัดสินใจขึ้นไปที่นั่นเพียงลำเพื่อสอดแนมก่อนจากไปและสารภาพรักของเขาอย่างกล้าหาญต่อเขาจอง ดอทเธอคว้ามือของเธอและคิดว่าเธอจะจูบมันใครจะคาดหวังว่าจะมอบมันให้กับปลาเน่าตาบอดมันอร่อยจริงๆโลกมนุษย์หายากเพราะมีปลาและความหวังปีนขึ้นไปเรื่อยๆเพราะความรักไม่ว่าเขาจะเอาชนะความยากลำบากได้มากแค่ไหนในไม่ช้าเขาก็จะไปถึงยอดเขาและพบกับมือสังหารการเดินขบวนไปยังเนินดินถูกพับไว้ในที่ที่มือสังหารรวบรวมกองทัพเพื่อดึงเสาออกมาโดยไม่คาดคิดด้านล่างนี้คือกับดักร้ายแรงมากมายทันใด